เอ๊ะ กด like กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่า แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะอยู่กับ deck profile นะครับของ Royal Paladin สาย Majesty Lord Blaster นั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ตัวเริ่มนะครับก็เป็นตัวเริ่ม ride ตัวปกตินะครับผมส่วน trigger นะครับพี่ใส่เป็นคีเจ็ดนะครับ draw ห้าแล้วก็ heal สี่นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากใส่เป็นคีแปด draw สี่ heal สี่ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งเนี่ยพี่ก็จะใส่ไว้หลายแบบหน่อยนะครับ ประมาณสักสี่แบบได้นะครับ ตัวเริ่มอ่าไว้ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวของวิงกันเบฟนะครับ ซึ่งมี skill นะครับในช่อง van rear เมื่อมันโจมตีหรือ boost hit นะครับ เปิด top card เจ็ดใบนะครับ หยิบ Blaster หนึ่งใบขึ้นมือได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นตัวของ K นะครับ K เนี่ยมีความสามารถนะครับในช่อง rear guard นะ เมื่อมัน อ่าลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งนะครับ superior call เบดีเวียจากในกองนะครับผมแล้วมันเมื่อมัน boost ให้เบดีเวียบวกอีกสามพันนะครับ ต่อไปตัวของทิสตัน ทิสตันนะครับมี skill ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามนะครับ เมื่อ van เราไปเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งนะครับ ค้นหา Blaster Blade จากในกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับผมเอาไว้หา Blaster Blade นั่นเองนะครับ และมาสุดท้ายนะครับ ตัวของ อ่าคิวเมลุสนะครับคิวเมลุสบอกว่าเมื่อมัน boost หรือโจมตีนะครับ ถ้า van เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับอ่า soul blast หนึ่งนะครับ unit นี้บวกห้าอ่าบวกหนึ่งหมื่นนะครับผมซึ่ง เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยในการ buff พลังให้ rear guard อย่างมาเจตี้ที่เราเอาไว้โรงเรียนอ่ะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อไปไปที่เกรดสองครับ เกรดสองเนี่ยพี่ว่าใส่ Blaster Blade ไว้สี่ใบและ Blaster Dark ไว้สี่ใบนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเล่นมาเจนะครับ ก็ต้องใส่พวกนี้อย่างละสี่อย่างแน่นอนนะครับผม ต่อไปครับเป็นตัวของเบดีเวียเนาะเบดีเวียเนี่ยก็คือลงมาลงอ่าลงมาสนามจากมือลงเบอ่าลงเคและโจหนึ่งแล้วก็เมื่อโดน boost ได้เบดีเวียบวกสามพันอ่าโดน boost ได้เคบวกสามพันนะครับผม ต่อไปเป็นตัวของอ่าผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิสดิวนะครับอ่าตัวนี้บอกว่าในช่อง rear guard เมื่อลงสนามจากมือ counter blast soul blast นะครับ superior call การ์ดเกรดสองจากในกองหนึ่งใบลง rear guard ได้นั่นเอง เอาไว้ลง เกรดสองไว้แถวหน้านะครับ เพื่อโจมตีได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็ไปที่เกรดสามครับ เกรดสาม พี่ก็ใส่เป็น Majesty Lord Blaster สี่ใบแค่นั้นเลยนะครับผมจะไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ตัวอื่นเนี่ยอาจจะหลุดไหลได้นั่นเองนะครับผม และใบที่สุดท้ายนะครับ ก็คือตัวของ Exopet the Buster นั่นเองนะครับผมอ่าใน Majesty Lord เนี่ยเป็น skill นะครับ Continue ในช่อง van rear นะครับอ่าถ้าเรามี Blaster Blade และ Blaster Dark ใน soul บวก cri เนาะแล้วก็ถ้ามี Blaster อ่าถ้าอยู่ช่อง van จะบวก ห้าพัน บวก drive นะครับ แล้วก็ ในช่อง vanguard เมื่อมันโจมตีนะครับนำ rear guard สองใบนะครับ เข้า soul ได้รับสอง Imaginary Gift Force นั่นเองนะครับผมเอาไว้ปั๊ม force ได้นั่นเองนะครับ ส่วน X p นะครับก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นตัวของกิฟเนาะซึ่งเราเล่นมานะครับกิฟสองก็ดูอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับ deck นี้เนาะในในการเล่นระยะยาวนะครับเพื่อได้ใส่กิฟหนึ่งไว้นะครับเยอะมากนะครับพุ่งตรงเลยว่าเยอะมากนะครับอันนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าใบนั่นเองนะครับก็มันปั๊มกิฟได้เนาะเพราะฉะนั้นเราใส่กิฟไปเยอะๆเลยนะสำหรับใครที่มีกิฟเป็นห้าสิบหกสิบใบก็ใส่ได้นะแล้วแต่เลยครับตามสบายนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็น Quick Shield นั่นเองนะครับ โอเคจะไม่ใส่กิฟสองเนาะสำหรับคนที่จะใส่กิฟสองถ้ามีที่เหลือก็ใส่ได้แต่พี่โอ๊ตขี้เกียจใส่กิฟสองอ่ะก็เลยไม่ใส่นะผมไม่เล่นอยู่แล้วนะครับผมต่อไปก็มาดูวิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยนะครับวิธีการเล่นคร่าวๆเนี่ย ก็ เริ่มต้นเนี่ยตัว deck มันจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ในช่วงเกรดสองเราจะแห่ได้เนาะซึ่งถ้าเราเริ่มหลังนะครับเรา ride วิงกันเบสมาตีได้แต่ถ้าเราเริ่มก่อนเรา ride อะไรก็ได้ครับ deck นี้ พอเข้าช่วงเกรดสองนะครับ เกรดสองที่ดีที่สุดที่เรามองนะก็คือตัวของ Blaster Dark เนาะเพราะว่ามันจะได้ twin drive นั่นเองนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะลงเจ้านี่เลยวิเวีย แล้วก็ลากเคนะครับซึ่งในตอนนั้นเราจะมีหนึ่ง damage นะครับผมลากเคออกมาเสร็จแล้วตัวหนึ่งแล้วก็กด text เค blast หนึ่งเสกบีดีวีออกมานั่นเองนะครับผม ปุ๊บทีนี้เราก็จะได้บอร์ดสามเลนแล้วแล้วก็กด text Blaster Dark บวก drive เนาะแล้วก็ค่านี้ตีก่อนเอา van ตีเช็คสอง drive แล้วค่านี้ตีต่อนะครับผม ต่อไปก็ช่วงเกรดสามนะครับช่วงเกรดสามเนี่ย ถ้าเขาไม่ให้ dam เราอาจจะตีข้างนี้ไปนะครับส่วนใหญ่คนจะชอบตีข้างนี้เนาะ เราก็จะ ride เป็นเจ้ามาเตตี้ลอร์ดบัตเตอร์นั่นเองนะครับผมพอเราได้ได้ ride ตัวนี้ปุ๊บเราจะได้กิฟหนึ่งใบนะครับซึ่งกิฟพี่ก็จะมองว่าแล้วแต่ว่าเราจะไปลงข้างหน่อยเนาะแต่พี่ก็จะลงข้างที่เป็นข้างที่ว่างอยู่แถวหลังนะครับผมก็เราจะลงแบบนี้ครับ เราตัวตัวนี้นะครับแล้วก็ search Blaster Blade ออกมานะครับลงตรงนี้นั่นเองถ้าเรามี Blaster Dark ใน soul เนาะแต่ถ้าเราไม่มี Blaster Dark ใน soul เราก็เสก Blaster Dark ออกมานั่นเองนะครับใช้มิสดิลเนี่ยในการเสกออกมาเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีอยู่แล้วเราก็ลงมือฟรีหรือถ้าเรามีเจ้าทิสตัน เรามีเจ้าทิสตันนะครับเราก็จะลงเจ้าทิสตันแล้วเสก Blaster Blade ออกมาขึ้นมือแล้วก็ลงตรงนี้และอีกเลนหนึ่งนะครับเราอาจจะลงเป็นเจ้า มาเจสตี้ลอร์ดบาสเตอร์ลงไปเลยก็ได้นะครับผม นี่เราก็จะเอาข้างฟอสตีก่อนเนาะข้างนี้ตีปุ๊บแล้วเอา van ตี skill van นะครับเราก็จะเก็บ rear สองใบเข้า soul เราแล้วสอง gift นะครับผม ซึ่งในการใช้สอง gift ตรงนี้นะครับเราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาไปลงไหนเนาะแต่ถ้าเป็นที่พี่โอ๊ตเล่นเนี่ยก็จะเอาลง rear ก่อนสองข้างเลยนะครับแล้ว van ไม่ต้องลงนะครับเนื่องจากว่า van เราจะบวกห้าพันบวกหนึ่งคีบวกหนึ่งได้เนาะมันจะเป็นสองหมื่นหกสองคีสามได้นะครับซึ่งถ้าเป็นสองหมื่นหกสองอ่าสามได้เนี่ยมันต้องถ้าเขาไม่อยากว่าสองได้เขาต้อง พี จี อยู่แล้วนะครับซึ่งได้ trigger กี่ใบก็ออกข้างให้หมดนะครับถ้าเขา พี จี หรือว่าการ์ดสองการ์ดแบบมิดเลยเนาะแล้วเราก็ข้างนี้ตีนะครับเพราะเรื่องต่อไปนะครับผมเขาน่าจะเล็งตัวของมาซิตี้หลอดแล้วนะเพื่อไม่ให้มันอยู่ในสนามมากเท่าที่ควรนะครับ เราก็จะเจ็บแดมเจ็บไปชึบชึบนะครับ ต่อไปเรื่องของเรานะครับ เราก็จะ stand จั่วมาทีนี้นะครับผม เราก็จะถ้าเรามีเวเดียเราก็ call เวเดียนะครับถ้าไม่มีเคไม่เป็นไรนะครับเพราะเรามีเคด้านหลังแล้วเอาไว้ต่อ boost เนาะ และอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็จะเล่นเป็นเจ้านี่เลยนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ตีนะถ้าเรามีมาเจให้ลงมาเจนะแต่ถ้าไม่มีก็ลงตัวอะไรก็ได้ครับเอาไปตีนะครับอะไรก็ได้ครับบัตเตอร์ดาร์ก็ได้หรือว่า จะเป็นตัวตัวอะไรก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้ตีเอา van ตีแล้วก็เก็บสองข้างนี้นะครับ แล้วเราก็ปั๊มสอง gift เนาะซึ่งสอง gift นี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปลง rear แล้วก็ลง van แต่ละข้างอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาลง rear สองข้างเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะเอาลง rear ก่อนอันหนึ่งแล้วลงข้างหนึ่งก่อนอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อเพิ่มความเสถียรเนาะในสอง wave ข้างๆเท่ากันนะครับ แล้วก็ triple drive เอาข้างนี้ให้หมดแล้วก็ตีนะครับผม และในช่วงที่เราต้องการเล่น Extra Phase นะครับ เราจะต้องยื้อไว้ turn หนึ่งนะครับสำหรับ เช่น turn ที่เราจะเล่น Extra Phase นะครับ เราก็แค่เต็มบอร์ดเหมือนเดิมนะครับบอร์ดเหมือนเดิมแล้วก็เอา van ตีปุ๊บเราเก็บสองนี้ปุ๊บ เราก็เอา gift สองอันนำมาลงที่ van นะครับสำหรับการเล่น Extra Phase เนาะถ้าถ้าเราอยากเล่นนะครับ แล้วเราก็ตีปกติ ทีนี้พอ turn ต่อไปเรารอดได้นะครับ มันก็จะเป็นวงวานสำหรับการไล่ Extra Phase อย่างนี้ แล้วก็ปั๊ม gift ที่ van นะครับผม ปุ๊บมันจะเป็นสี่ gift แล้ว ทีนี้เราก็เทค Extra Phase นะครับ เราจะเหลือ Blaster Blade ไว้ใบเดียวใน soul นะครับผม และเราก็ลงบอร์ดให้เต็มครับ ถ้ายังไงก็ได้ให้ลงบอร์ดให้เต็มให้ได้ครับสำหรับการเล่น Blaster Blade เอ้ยสำหรับการเล่น Extra Phase นะครับผม แล้วเราก็ Extra Phase ตีนะครับ แล้วก็เอามือสองใบเสียบ soul เสกเป็น Blaster Blade ออกมานะครับผม แล้ว Blaster Blade มันจะยืนสี่ force เห็นไหมครับ มันจะยืนอยู่ที่ห้าหมื่นแล้ว แล้วบูทได้แปดพันเป็นห้าหมื่นแปดสองขีนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Deck Profile ในครั้งนี้นะครับ อ่าสำหรับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด like กดshare กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้วิวก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย